วัสดีจ้าพี่น้อง และคุณผู้ชมทุกทุกท่านด้วยจ้าพี่น้องจ้า มา พี่น้องจ้า พูดถึง ยุคนี้กับยุคก่อนเนาะนี่ จะเท้าความนะจ๊ะยุคนี้กับ สมัยก่อนที่เรายังไม่มีอินเทอร์เน็ตยังไม่มีมือถือ มีแล้วแต่ก็คนอย่างเราเราก็ธรรมดาอย่างเราก็คงจะไม่มีจะใช้เหมือนเขาเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ยุคนี้เด้อ เขาเปิดโอกาสให้ทุกคนนะจ๊ะ พี่น้องทุกคน ที่สนใจ ว่าตัวเองชอบอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คงจะชอบอะเนาะ แต่ว่าจะถนัดด้านไหนหรือว่าจะ ตัวเองมีพรสวรรค์ในด้านไหนหาตัวเองไม่เจอค่ะ ตัวอย่างอย่างหลานย่าเป็นต้นนะคะหามาเกือบทั้งชีวิตแล้วจ้ะยังไม่รู้เลยว่าตัวเอง อยากทำอะไรที่แบบ ทำแล้วมีความสุขอะ ทำงานไปด้วยงานที่เราชอบงานที่เราทำนี่จะเป็นงานที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่สักงานนะมีความรู้สึกว่า เพื่อนก็พูดอย่างนั้นเขาพูดอย่างนี้แต่ก่อนก็เป็นแบบ เวกๆไปตามเขาเหมือนกันคิดอยู่เหมือนกันนะเนาะ แต่ก็ยังมาอยู่ที่เก่าอยู่ยังไม่ไปไหนจะยังอยู่ที่เก่า เขาเรียกอะไรอะวิวัฒนาการช้า มากหลานย่า ช้ามากแต่ชอบฟังเขาแล้วก็คิดแต่ลงมือทำนี่ไม่เคยที่ว่าจะ ปุ๊บปั๊บทำได้เลยไม่มีนะคะต้องไอ้นั่นก่อนไอ้นี่ก่อนคือมันไม่มีอะไรที่ว่ามาพร้อมหรือว่าสะดวก ให้กับเราลงมือแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะเนาะ เล่าความยาวสาวความยืดอีกแล้วหลานย่า YouTube นะจ๊ะ หลานย่ามาทำ ที่ลงมือทำนี่นะจ๊ะก็เปิดโอกาสให้ตัวเองแต่ก่อนว่าจะคิดว่าตัวเอง คิดว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นแบบ โอ้ยความรู้ก็ไม่มีไอ้นั่นไอ้นี่ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยถ้าเป็นอย่างนี้ก็ตลอดชีวิตมันก็คงจะเป็นอย่างนี้เนาะ เอ้าเขามีไอ้นี่มาให้เราแบบ ทดลองทดสอบตัวตนของเราเองว่า มันจะไปได้ไหมมันจะทำได้ไหมแต่ถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองนะแล้วใครจะเปิดให้เราอะเนาะ พูดจริงๆแล้วอะนะพี่น้องจ๋า พูดมากไปไหมเนี่ย <laughs> พูดมากไปไหมเนี่ย ก็ ไม่รู้จะที่เห็นหลานย่าทำ YouTube นะเนาะ ไม่รู้ว่า ยังค้นหาตัวตนตัวเองไม่เจอว่าจะไป แบบไหนหรือว่าจะไปคอนเทนต์ไหนดีเนาะ ยังเคว้งอยู่ยังเคว้งอยู่แต่ใจสู้ใจยังสู้อยู่จ้า <laughs> คุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยด้วยจ้า เดี๋ยวประสบความสำเร็จอะไรยังไงก็ เดี๋ยวจะมารายงานคุณผู้ชมด้วยจ้า ตอนนี้ก็กำลังพยายามอยู่ เปิดโอกาสให้กับตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่ว่าอุ้ยกลัวมากสมัยก่อนมันอยู่ตรงนั้นอยู่นี่อยู่หน้ากล้องแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้จะทำให้มันเป็นแบบ ลองสักตั้ง แล้วก็ดูว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> นะคะ นะคะก็มาพูดคุยกันตอนนี้หลานย่าก็เพิ่งเริ่มทำ YouTube เนาะจ๊ะไม่รู้จะเป็นยังไงต่อนะจ๊ะแต่ก็พยายามให้ดีที่สุดเลยจ้าแต่คุณผู้ชมก็จะเพิ่งทิ้งกันไปไหนด้วยจ้า อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนเด้อ โอเคเด้อจ้าคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ